เปิดสารสีจิ้นผิงถึงแจ็คหม่า โยงปมสกัดแผน ไอ พี โอ แอน ที่ทำให้แจ็คหม่าสูญเงินกว่า สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐไปในชั่วพริบตา เปิดบทวิเคราะห์ในเว็บไซต์เอเชียนิกเคอิ ดอท คอม เขียนโดยคัตสึจิ นากาซาวะ ผู้เขียนข่าวอาวุโสกล่าวถึงภาพวาดพื้นสีน้ำเงิน แต่งแต้มด้วยก้อนเมฆสีขาว ที่มีรูปร่างเป็นม้าปรากฏบนท้องฟ้าของจิตรกรชื่อดังชาวญี่ปุ่น คาอิ ฮิงาชิยามา ที่รัฐบาลปักกิ่งมอบให้แก่แจ็คหม่า ยุน บุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศจีนว่า เป็นเหมือนคำเตือนที่แข็งกร้าวของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่ส่งตรงถึงเจ้าของอาณาจักรธุรกิจอีคอมเมิร์ซว่า ตัวของแจ็คหม่านั้นไม่ได้มีความสลักสำคัญใดๆ เป็นแค่ก้อนเมฆหนึ่งเท่านั้น ในช่วงเย็นของวันที่สองพฤศจิกายน ที่แจ็คหม่าถูกทางการจีนเรียกตัวเข้าพบ มีบทความหนึ่งถูกโพสต์บนบัญชีวีแชท ซึ่งเป็นบัญชีอย่างเป็นทางการของสำนักข่าวซินหัว โดยใช้พาดหัวข่าวว่า อย่าพูดโดยไม่คิด อย่าทำตามอำเภอใจ ผู้คนไม่สามารถทำทุกอย่างได้ตามใจปรารถนา แน่นอนว่าไม่มีประโยคไหนกล่าวพาดพิงถึงแจ็คหม่าโดยตรง แต่พาดหัวนี้มาพร้อมกับภาพวาดของจิตรกรชื่อดังชาวญี่ปุ่น ตามที่กล่าวมาข้างต้น และในภาษาจีนคำว่ามา หมายถึงม้า และคำว่ายุน หมายถึงเมฆ จึงเป็นที่ชัดเจนว่าบทความนี้หมายถึงใคร การทำทุกอย่างมีราคาค่างวด ที่คุณต้องจ่ายเสมอ ถ้าคุณไม่มีเงินลงทุนก็อย่าหวัง ว่าจะทำอะไรได้อย่างที่ต้องการ แจ็คหม่ากล่าวในโอกาสร่วมแชร์ประสบการณ์ บนเวทีประชุมบันซัมมิตในนครเซี่ยงไฮ้ ช่วงที่ผ่านมา หลังจากบทความในสำนักข่าวซินหัวแพร่ออกไป ก็เกิดกระแสการคาดการณ์ต่างๆนานาว่า เพราะในฐานะเป็นหนึ่งในสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ แจ็คหม่าจำเป็นต้องแสดงออกว่ามีความภักดีต่อระบอบการปกครองของประเทศอย่างสูงสุด แต่ในความเป็นจริงกลับไม่ได้เป็นแบบนั้น นักธุรกิจวัย ห้าสิบหก ปี ผู้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ในธุรกิจอีคอมเมิร์ซรายนี้ กลับวิจารณ์ระบบการเงินของจีนแบบไม่ยั้ง ถือเป็นการท้าทายเจตจำนงของคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์จีน ที่นำโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงโดยตรง ช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา แจ็คหม่า วิเคราะห์ระบบธนาคารของจีนอย่างรุนแรง บนเวทีประชุมทางการเงินในนครเซี่ยงไฮ้ โดยบอกว่ากฎเกณฑ์ในการกำกับดูแลธนาคารระดับโลก เป็นชมรมคนชรา และว่าความเสี่ยงระบบไม่ใช่ปัญหาในประเทศจีน แต่ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของจีน คือการขาดระบบนิเวศทางการเงิน แถมยังเปรียบเทียบระบบธนาคารจีน ว่าเป็นเหมือนโรงรับจำนำ ที่ต้องใช้หลักประกันมูลค่าสูง ส่งผลให้บริษัทบางแห่งต้องตัดสินใจลงทุนให้ยิ่งใหญ่เข้าไว้ และห้ามล้มเหลว คำวิพากษ์วิจารณ์ของแจ็คหม่าครั้งนี้ เกิดขึ้นต่อหน้า หวังฉีซาน รองประธานาธิบดีที่กำกับดูแลระบบการเงินของจีนมานานหลายสิบปี และคำวิจารณ์ของแจ็คหม่ายังพุ่งเป้าไปที่หลิวเหอ รองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลด้านนโยบายเศรษฐกิจมหภาค ซึ่งแน่นอนว่าการแสดงความเห็นอย่างดุเด็ดเผ็ดมันของแจ็คหม่า ที่รายงานให้บรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูง และสมาชิกระดับอาวุโสในพรรคคอมมิวนิสต์จีน ได้รับรู้โดยทั่วกันว่า หลังจากคำวิเคราะห์อย่างเผ็ดร้อนนี้แพร่สะพัดออกไปได้ไม่กี่สัปดาห์วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินชั้นนำของรัฐบาลปักกิ่ง ก็เรียกตัวแจ็คหม่าเข้ามาพบ พร้อมทั้งแจ้งว่าหน่วยงานได้ออกร่างกฎระเบียบเกี่ยวกับการให้กู้ยืมรายย่อยทางออนไลน์ใหม่ โดยกำหนดข้อกำหนดด้านเงินทุนที่มีความเข้มงวดมากขึ้น โดยส่งผลโดยตรงถึงการดำเนินงานสำหรับธุรกิจสินเชื่อผู้บริโภคบางส่วนของบริษัท แอนด์ กรุ๊ป ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของอาลีบาบา กรุ๊ป จากนั้นในวันอังคารที่ สาม พฤศจิกายน ตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ ประกาศระงับรายชื่อ ไอ พี โอ ของบริษัท แอนด์ กรุ๊ป โดยให้เหตุผลเรื่องการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบ พร้อมระงับการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ของ แอนด์ กรุ๊ป ทั้งในตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้และตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง ถือเป็นการปิดฉากกำหนดเริ่มซื้อขาย ไอ พี โอ ของ แอนด์ กรุ๊ป ในวันพฤหัสบดี หรือ ห้า พฤศจิกายน แบบไม่ทันตั้งตัวส่งผลให้ราคาหุ้นของอาลีบาบาในนิวยอร์กร่วงลงอย่างหนัก และทำให้แจ็คหม่าสูญเงินกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไปในชั่วพริบตา ในความเป็นจริงสิ่งที่แจ็คหม่าพูดก็ถูกต้อง เพราะทุกวันนี้ระบบธนาคารของจีนมักไม่ปล่อยสินเชื่อให้แก่ผู้กู้รายย่อย ซึ่งหน่วยงานจีนเรียกรวมๆว่าเป็นการจัดหาเงินทุนแบบรวม จึงเป็นเรื่องยากมากสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก ที่จะได้รับสินเชื่อจากธนาคารในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ทำให้ เอส เอ็ม อี จีนไม่ค่อยมีโอกาสลงทุนได้สมน้ำสมเนื้อ อย่างที่ควรจะเป็น แต่นักวิเคราะห์บางกลุ่มมีความเห็นว่าคำวิจารณ์อย่างรุนแรงของแจ็คหม่า เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้การทำ ไอ พี โอ ของ แอนด์ กรุ๊ป ถูกสกัดกลางอากาศ เหตุผลหลักๆของเรื่องนี้คือ แอนด์ กรุ๊ป กำลังตกเป็นเป้าหมายของระบบการเงินแบบดั้งเดิม โดยที่ผ่านมา แอนด์ กรุ๊ป ทำกำไรได้สูงมาก และกำลังระดมทุนอย่างน้อย สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ในการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ซึ่งจะทำให้บริษัทมีเงินสำรองสำหรับธุรกิจปล่อยกู้มากขึ้น ขณะที่ธนาคารในประเทศยังคงต้องดิ้นรน ต่อสู้ แถมบางครั้งต้องปรับโครงสร้างใหม่ เนื่องจากขาดสภาพคล่อง ในการแถลงการตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ เกี่ยวกับการระงับแผนทำ ไอ พี โอ ของ แอนด์ กรุ๊ป นั้น ได้มีการอ้างถึงการเปลี่ยนแปลงของกฎบังคับใหม่ว่า เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ แอนด์ กรุ๊ป ไม่มีคุณสมบัติในการเข้าจดทะเบียนอีกต่อไป แต่ในความเป็นจริงพบว่ากฎนี้ยังไม่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่หน่วยงานของจีนถกเถียงกันว่า จะอนุญาตให้ผู้กู้รายย่อยออนไลน์ ใช้รูปแบบการอำนวยความสะดวกด้านเงินกู้แบบง่าย โดยกำหนดให้ผู้ประกอบการยกเลิกข้อกำหนดเงินกู้ ซึ่งร่างกฎหมายใหม่ที่ยังไม่ได้ข้อสรุป สิ่งที่เกิดขึ้นกับ แอนด์ กรุ๊ป ถือเป็นบทเรียนที่มีค่าสำหรับแจ็คหม่า เพราะหากอยู่ไม่เป็นแจ็คหม่า อาจจะไม่ได้แค่สูญเงิน สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น